มิว เอ็กซ์ The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
Toyota Camry นะครับ มี สาม รุ่นย่อยด้วยกัน เรามีโอกาสได้เอารุ่นที่เป็น Luxury รุ่นท็อปสุดมาลองขับไปแล้ว วันนี้ก็ทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวนะ หลายๆคนบอกว่าเอารุ่นเริ่มต้นมาหน่อยนะครับ เอช อี วี Smart เนี่ย ลองหน่อยสิ เอช อี วี Smart เป็นยังไงบ้าง ครับ อ้าว บอกมาขอมาก็จัดให้ สำหรับ Toyota Camry คันนี้เป็นรุ่น เอช อี วี Smart เริ่มต้นนะครับในราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ก็มาพร้อมกับ ระบบ Hybrid Generation ล่าสุดนะครับ การรับประกันตัวรถ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันในเรื่องของ แบตเตอรี่ให้ถึง สิบ ปี นะ คนที่อยากจะใช้ระบบไฮบริดของ Toyota นี่สบายใจได้หายห่วงครับ มีการรับประกันครอบคลุมไว้หมดแล้ว ที่สำคัญอีกอย่างเลยคือผมบอกอยู่เรื่อยๆ การเลือกใช้ Toyota หมายความว่าไม่ต้องกังวล เรื่องของการใช้งานเรื่องของการซ่อมบำรุงดูแลรักษา เพราะว่าศูนย์บริการเขามีเยอะครอบคลุมนะครับ เป็นหลายร้อยแห่งทั่วประเทศ เรื่องของอารมณ์อะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆ ไม่มีว่าขาดตลาดหาไม่ได้ไม่มีแน่นอน นะครับ สิ่งที่ส่งผลต่อมาก็คือเรื่องของ การ เปลี่ยนมือครับนะบางคนบอกว่าเบื่อเบื่อใช้ไป อยากจะขายมันไม่ใช่ว่าปุบปับขายได้เลยนะ คุณต้องเป็นรถที่ตลาดเขานิยมด้วย คนซื้อนิยมนะครับ หรือว่าพ่อค้าเขานิยม เขามองว่ามันมีอนาคต มีโอกาสปล่อยออกได้ง่าย เขาก็จะซื้อไป นั่นก็เป็นข้อดีของ Toyota อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของราคา ถ้าเกิดว่า ราคาในท้องตลาดนะครับของรถยนต์มือสองมีการถูกหักออกไปเนี่ย Toyota ด้วยแบรนด์ของเขาเองก็ยังได้เปรียบในเรื่องของราคาขายต่อที่ค่อนข้างจะโอเคนะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ เกิดต้องการเปลี่ยนรถ ให้เป็นเงิน เปลี่ยน ทรัพย์สินของคุณให้เป็นเงินเนี่ย ราคาก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าโอกาสในการที่จะหาคนมาซื้อนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพิจารณาต่อไปด้วย มาว่าด้วยเรื่องของตัวรถคันนี้นะครับ Camry ใหม่เนี่ยมันมีองค์ประกอบในความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เขาออกแบบมาให้ มันมีความสูงจากพื้นถนนไม่มาก เพราะนั้นก็จะดู feeling ในการขับจะได้อารมณ์สปอร์ตได้อารมณ์ปราดเปรียว นะฮะ ภายในห้องโดยสารก็กว้างขวางสะดวกสบาย ขออนุญาตกดคันเร่งก่อนปื๊ดนี่ผมกดคันเร่งก่อนเลย นะครับ ใช้งานในเมืองการจราจรติดๆอย่างนี้ ก็ยังคล่องตัวนะครับ ควบคุม control ได้ง่าย และรุ่นเริ่มต้นอย่าง HEV Smart เนี่ยอย่าไปคิดว่าแหม option หน้าจอก็ยังมีให้นะครับ ระบบแอร์ปรับแยกมีให้นะ ระบบความปลอดภัยต่างๆมีให้ นี่เตือนเลย พอพูดถึงระบบความปลอดภัยเตือนขึ้นมาเลย นะครับ มีเรื่องการเตือนการชนด้านหน้า มีระบบถุงลมนิรภัย เรียกว่าระบบความปลอดภัยมาตรฐานมาให้แบบครบถ้วน นะ สำหรับคนที่ อาจจะไม่ได้ต้องการ option เยอะนะครับ ต้องการเพียง option พื้นฐานอย่างนี้ที่ผมบอกมาเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ เพราะว่าราคาจากรุ่นนี้พอขยับขึ้นไปเนี่ย เป็นรุ่นกลางเนี่ย ก็จะต้องเพิ่มประมาณแสนกว่าบาท นะครับ ประมาณสักแสนแสนเกือบสอง สองแสนบาทโดยประมาณ นะฮะ แล้วก็ต่างจากตัวรุ่นท็อปเนี่ย ประมาณ สามแสนกว่าบาท เพราะนั้นเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะเลือกใช้งาน คนถามว่ามีไหม มีนะครับ อย่างมีรุ่นน้องผมสองคนเนี่ย เขาก็มองว่าเขาอยากซื้อแค่รุ่นตัวรุ่น Smart เนี่ย เพราะอะไร เขาไม่ได้ต้องการหลังคาสลูปภายในที่ให้มาเบาะหนังแบบนี้เขาก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ ตัว Paddle Shift เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้งาน หน้าจอพอเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเป็นหน้าจอแบบตัวท็อปก็ได้ ก็เพียงพออยู่แล้วนะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมว่า จะตอบโจทย์สำหรับคนที่เน้นความคุ้มค่าจริงๆสำหรับเจ้าตัว HEV Smart คันนี้ นะครับ พวงมาลัย multifunction ปรับเปลี่ยนกดอะไรได้ อยู่บนพวงมาลัยทั้งหมดนี่แหละนะครับ อีกอันหนึงก็คือ ตัวการชาร์จครับ มีช่องเสียบชาร์จเนี่ย ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ซี อะไรมีมาให้ครบๆเลยที่อยู่ตรงนี้นะ หลายคนที่ ให้ความสำคัญ กับเรื่องของจุดชาร์จ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใช้ทั้งโทรศัพท์มือถือในการเชื่อมต่อเข้ากับรถก็ได้ ใช้โทรศัพท์มือถือในการเป็นเอ่อเครื่องนำทางก็ได้ ก็ต้องคอยชาร์จพวกนี้อยู่ตลอดเวลาด้วย อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ ต้องให้ความสำคัญกับ เรื่องของการเสียบชาร์จพวกนี้ด้วย นะครับ การเก็บเสียงห้องโดยสารเงียบดีทีเดียวเนี่ยประกอบกับไอตัวระบบไฮบริดรุ่นล่าสุดเนี่ย นี่ผมขับไปนี่ รถเคลื่อนไปนี่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับ อันนี้เป็นการทำงานเดี๋ยวผมต้องปรับ ผังไปดูอันนี้เป็นการทำงานด้วยตัวของระบบไฮบริดนะ เราจะปรับดูได้ครับเขาจะขึ้นให้ดูเลยว่าอันนี้เป็นทำงานด้วยไฮบริด หรือว่าทำงานด้วยเครื่องยนต์นะฮะ มาตรวัดเห็นชัดนะครับ โล่งโปร่งดี ผมว่า Camry ทำให้ดูหนุ่มขึ้นครับทำให้ดูวัยรุ่นขึ้น เบาะนั่งการดีไซน์เบาะอีกอันที่ผมชอบคือเนี่ย ตัวใหญ่ๆตัวอ้วนอย่างผมเบาะยังนั่งสบายเฮ้ย เพิ่งเห็นนะ นี่ตัวเริ่มต้นนี่เขามี พอปรับไปถึงได้รู้ว่าอ๋อมีที่มีที่ดันเบาะดันหลังด้วยนะครับตรงปุ่มปรับเบาะดันหลังเนี่ยมีด้วยนะ อ่ากดใช้งานได้ นะครับ ขับเดินทางไกลๆก็จะได้ไม่เมื่อยไม่เหนื่อยล้า เดี๋ยวรอการจราจรโล่งๆสักหน่อยเดี๋ยวลองกดคันเร่งดูนะครับ การทำงานของระบบไฮบริดเนี่ยมันจะโชว์อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนเรื่องของอัตราเร่ง การกดคันเร่งนะครับเวลาอัตราเร่งพุ่งปื๊ดตอบสนองออกไปเนี่ย แหมสะใจ เพราะว่าทำงานทั้งตัวเครื่องยนต์ทั้งตัวมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยครับ อีกอันที่ทำให้ Camry เป็นรถยอดนิยมก็คือว่า เบาะนั่งของผู้โดยสารข้างหลังครับ มันจะมีองศา พื้นพนักพิงข้างหลังที่เออ ได้อีกนิดนึงนะครับ เอนได้อีกนิดนึงก็สะดวกสบายขึ้นนะ พื้นที่เก็บสัมภาระข้างหลังในฝากระโปรงหลังก็ กว้างขวางสะดวกสบาย นะครับ คนที่ไม่คุ้นอาจจะบอกว่าเฮ้ยกลัวรถ เหมือนเป็นแบบไซส์ใหญ่แต่ต้องบอกว่าไม่นะ ปราดเปรียวดีนะครับ ยังจำได้ว่าตอนที่เอารุ่นท็อปมาขับเนี่ย ผมมีโอกาสได้เอาคาร์ซีทลูกติดเข้าไปด้วยนะก็ไม่ได้อึดอัดนะครับ แล้วก็ยังคุยกับภรรยาว่าถ้าต้องเลือกนะครับ ในตัวของรถยนต์ที่เป็นรถเก๋งญี่ปุ่นสักคันหนึ่งเนี่ยผมว่าตัวเลือกแรกๆนะครับที่จะได้รับการพิจารณา น่าจะเป็นเจ้า Toyota Camry คันนี้นี่แหละ Toyota Camry ใหม่มีถึง สาม รุ่นย่อยครับ แล้วก็แต่รุ่นก็เป็น เอช อี วี คือเป็นระบบไฮบริดทั้งหมดนะครับ character ของแต่ละรุ่นย่อยก็มีความแตกต่างกันออกไป ตัวรุ่น Smart เนี่ยเน้นในเรื่องของความคุ้มค่าครับ คุ้มค่าคุ้มราคาได้ระบบไฮบริด generation ล่าสุดได้ระบบความปลอดภัยได้ดีไซน์ใหม่ ได้ในเรื่องภายในห้องโดยสารที่มันตอบโจทย์การใช้งานมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญไปกว่านั้นครับคือเรื่องของการรับประกันนะครับตัวรถรับประกัน ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันระบบไฮบริดให้ ห้า ปีครับรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดให้ถึง สิบ ปี เพราะนั้นเรียกว่าใช้งานสบายๆหายห่วง ถามว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงมันต้องดีกว่าตัวที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินอย่างเดียวล้วนๆอยู่แล้วแหละ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า พร้อมกับระบบไฮบริดนะครับอัตราเร่งมันดีขึ้น ความ smooth มีมากขึ้น ความสนุกในการขับขี่ใช้งานมีมากยิ่งขึ้น แล้วก็รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงได้ถึง อี ยี่สิบ ด้วยนะครับ สมรรถนะการขับขี่ตอบโจทย์ ความคุ้มค่าในการใช้งานที่ตอบโจทย์ แล้วก็แบรนด์ Toyota ที่ตอบโจทย์ ผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกรุ่นไหน แต่ถ้าบอกเลยไม่เกินล้านห้า Toyota Camry HEV Smart คันนี้น่าสนใจครับ